กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนพี่น้องอ่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองของคุณพิมพ์เด้อพี่น้องกับการนำเสนอเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยนั่นเองพี่น้องอ่า ซึ่งว่ามื้อนี้ก็คุณพิมพ์ก็ได้มีเรื่องราวดีๆที่ว่าจะมาให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็รับชมไปนำกันเด้อพี่น้องซึ่งว่าจะเป็นเรื่องหยังนั้นก็รอท่าติดตามไปนำกันพี่น้องกับคลิปคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากทุกคนกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเด้อพี่น้องเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้กับช่องของคุณพิมพ์เด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเบิ่งกันเลยว่าอ่าจะเป็นเรื่องหยังที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยนั่นเองพี่น้องกทมขึ้นแท่นมหานครระบบรางยาวอันดับที่สามของโลกนะทุกคน ซึ่งว่าคลิปนี้ก็เราจะไปฮู้จักกันในเรื่องของระบบรางหรือว่ารางรถไฟของประเทศไทยก็ถือว่ามีความยาวอันดับสามของโลกนั่นเองพี่น้องนะ เอ็ม ไอ ดี ยกกทมขึ้นแท่นมหานครระบบรางยาวที่สุดอันดับสามของโลกจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันระบบรางทั้งโลกปีสองห้าหกหก กรุงเทพมหานครถูกพลิกโฉมกลายเป็นมหานครระบบรางที่มีระยะทางยาวเป็นอันดับสามของโลกระยะทางห้าร้อยหกสิบกิโลเมตรนั่นเองนะทุกคนโอ้โหซึ่งว่าก็คือที่ทุกคนรู้นั่นแหละนะก็คือเมืองไทยก็จะเต็มไปโดยอ่าจะมีเส้นทางของรถไฟฟ้าแล้วก็เส้นทางที่ว่าเป็นระบบรางต่างๆนี่แบบหลายแห่งนะทุกคน ไอ เอ็ม ดี ได้เผยแพร่ผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันกรุงเทพมหานครจะถูกพลิกโฉมกลายเป็นมหานครระบบรางที่มีระยะทางยาวเป็นอันดับสามของโลกจากแผนการจัดทำแผนแม่บทกระทรวงคมนาคมเร่งพัฒนา สิบสามถึงสิบสี่ โครงการมูลค่ากว่า เก้าแสนล้านบาทมีเป้าหมายยกระดับประเทศไทยให้เป็นมหานครระบบรางที่มีความยาวติดอันดับต้นๆของโลกและเริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่รถไฟฟ้าใหม่ๆหลายเส้นทางทยอยเปิดให้บริการ และล่าสุดนั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ว่าเปิดบริการไปแล้วนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวข้ามสามจังหวัดจากคูคตปทุมธานีเข้ากทมนั่งยาวๆไปสมุทรปราการที่สถานตากอากาศบางปูและเชื่อมต่อ bts สายสีลมที่สถานีกรุงธนบุรีเข้าห้างไปไอคอนสยามและสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนเก่าคลองสามริมแม่น้ำเจ้าพระยาสายสีแดงพร้อมสถานีกลางบางซื่อปีหน้ารวมระยะทางเปิดให้บริการหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรโดยเส้นทางหลักสายสีสายสีเขียว หกสิบแปดจุดยี่สิบห้า กิโลเมตรสายสีทอง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรสายสีน้ำเงิน สี่สิบแปด กิโลเมตรสายสีม่วง ยี่สิบสาม กิโลเมตร แอร์พอร์ตลิงก์เชื่อมสนามบินสุวรรณภูมิระยะทาง ยาว ยี่สิบแปด กิโลเมตรนั่นเองนะทุกคน ขณะที่หลายๆเส้นทางอยู่ระหว่างการก่อสร้างอย่างเร่งรีบโดยเป้าหมายของรัฐบาลต้องการยึดเส้นทางการเดินทางของประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายและรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง และลดทอนปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงชั่วโมงที่ว่าเร่งด่วน ได้แก่สายสีชมพูสายสีเหลือง ที่การไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดให้บริการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกับสายสีส้มตะวันออกที่ความคืบหน้างานโยธากว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายก่อสร้างและเสร็จปี สองห้าหกหก เปิดให้บริการปี สองห้าหกเจ็ด ยังเตรียมความพร้อมประมูลเส้นทางอีกเส้นสายสีส้มตะวันตก ศูนย์วัฒนธรรม บางขุนนนท์ ส่วนงานโยธาสายสีม่วง ส่วนงานโยธาสายสีม่วงใต้เตาปูน ราชบูรณะสายสีเทาของกทม จากวัดสะพล ทะลุพระรามเก้า ไปในใจกลางเมืองยังไม่รวมสายสีน้ำตาลวิ่งจากแคราย ยกระดับขึ้นไปบนตมทางด่วนขั้นที่สาม ตามเส้นทางของถนนเกษตรนวมินทร์ บึงกุมกะปิ อีกทั้งสายสีฟ้า ส่วนต่อขยายจากบางนาไปสนามบินสุวรรณภูมิเช่นเดียวกัน ส่วนต่อขยายสีชมพูเชื่อมเข้าเมืองทองธานี ที่เตรียมอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ และส่วนต่อสายสีเหลืองวิ่งจากรัชดาไปชนกับสถานีราชโยธินสายสีเขียว นอกจากนี้ยังไม่ลืมว่ายังมีส่วนต่อขยายสายสีแดงอีก สามถึงสี่ เส้น ทางต่อจากรังสิตไปศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต อนาคตยังมีเส้นทางสายย่อย ซึ่งว่ากรุงเทพมีรถไฟฟ้าอ่าเป็นระยะยาว หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร และจากนี้ไปก็ยังคงมีการเดินหน้าก่อสร้างรถไฟฟ้าอ่าเพิ่มเติมในอีก สาม ปีข้างหน้า และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมประกาศกองว่าในปี สองห้าหก กรุงเทพจะกลายจะเป็นมหานครระบบรางอันดับสามของโลก ให้ควบคุมทุกพื้นที่ตามแผนแม่บทรถไฟฟ้า และนี่ก็คือมหานครระบบราง ก็คือแบบกรุงเทพก็คือติดอันดับสามของโลกนะทุกคน และต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอ่าเรื่องของการจัดอันดับอ่าว่า สิบ อันดับเมืองที่มีเส้นทางรถไฟฟ้ายาวที่สุดในโลกนะทุกคน ว่าจะมีประเทศใดแด่อ่าอันดับหนึ่งก็คือกรุงปักกิ่งนะ มีเส้นทางรถไฟยาว หกร้อยเก้าสิบจุดห้า กิโลเมตร อันดับที่สองก็คือเซี่ยงไฮ้มีเส้นทางรถไฟฟ้ายาว หกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร อันดับสามก็คือกรุงโซลมีเส้นทางรถไฟยาว ห้าร้อยสี่สิบจุดเก้า กิโลเมตร อันดับที่สี่กวางโจวมีเส้นทางรถไฟยาว ห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร อันดับที่ห้ากรุงลอนดอนเส้นทางรถไฟฟ้ายาว สี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตร นิวยอร์กมีเส้นทางรถไฟฟ้ายาว สี่ร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร เจ็ด เซินเจิ้นมีเส้นทางรถไฟฟ้ายาว สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร แปด ก็คือกรุงมอสโก มีเส้นทางรถไฟฟ้ายาว สี่ร้อยแปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร อันดับที่เก้าก็คือหนานจิง มีเส้นทางรถไฟยาว สามร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร อันดับสิบก็คือเซินตู้ มีเส้นทางรถไฟฟ้ายาว สามร้อยห้าสิบจุดเก้า กิโลเมตรนั่นเองทุกคน จาก สิบ อันดับดังกล่าวข้างต้นก็เห็นว่ามีเมืองในประเทศจีนถึง หก เมืองนั่นเองพี่น้องที่ว่ามีเส้นทางรถไฟยาวนะ ยาวที่สุดในโลก อ่า ส่วนกรุงเทพก็มีเส้นทางรถไฟฟ้ายาว หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนั่นเองอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก จากนี้ไปประเทศไทยเชื่อว่าจะเปิดรถไฟฟ้าและเส้นทางต่างๆของระบบรางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร รวมกับที่เปิดใช้แล้วในปัจจุบัน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จะทำให้มีเส้นทางรถไฟฟ้ารวมเป็นระยะทั้งหมดประมาณ สามร้อย กิโลเมตร คิดเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ของเส้นทางรถไฟฟ้าทั้งหมดในแผนแม่บท อ่า ซึ่งมีระยะทางรวมประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในขณะที่ในอีก สาม ปีข้างหน้า เมืองอื่นๆทั่วโลกก็จะมีเส้นทางรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกเช่นกันดังนั้น เมื่อเห็นข้อมูลอย่างนี้แล้ว พอจะบอกได้ครับว่ากรุงเทพของประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นเป็นมหานครระบบรางอันดับสามของโลกได้แน่นอนนะทุกคน อ่า นี่ก็คือสิ่งที่คุณพิมพ์ได้มาตอนมาฟังวันนี้พี่น้องกับ อ่า อ่า มหานครระบบรางอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งว่ามีรางรถไฟฟ้า แล้วก็รางรถไฟต่างๆที่ว่ามีความยาวนะ ติดอันดับโลกกันเลยนะทุกคน ซึ่งว่าก็คือที่ทุกคนรู้แหละนะ เอฟ ซี ทุกคนก็ที่ว่าอยู่เมืองไทยก็เคยนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็บ่ว่าจะเป็น bts อ่า mrt บ่พี่น้อง mrt ก็เป็น มันมีรางรถไฟใช่ไหมพี่น้อง <laughs> พิมพ์ก็บ่ฮู้นะเพราะว่าบ่ บ่เคยนั่งจักเทื่อ อ่า นั่นแหละก็คือสิ่งที่ว่าทุกคนรู้ รู้จักกันดีแล้วนะ อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ตามที่ว่ารูปที่ว่าคุณพิมพ์ได้มาให้ทุกคนได้เบิ่งตามจุดต่างๆนะ เป็นเส้นทางของรถไฟฟ้า อ่า อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็หลักๆก็อยู่ในกรุงเทพมหานครแหละที่ว่าทุกคนได้เห็นรูปเห็นหยังผ่านมาในคลิปนี้แหละนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ว่าคุณพิมพ์ได้มาตอนมาฝากวันนี้พี่น้องกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน มื้อนี้ก็คุณพิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามารับชมคลิปเด้อพี่น้อง อ่า ถ้าว่ามักคลิปของคุณพิมพ์ก็ฝากกดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะ มื้อนี้ มื้อนี้คุณพิมพ์ก็ต้องขอลาไปก่อนพี่น้อง ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง